ZTV.
ตอนนี้พามาอยู่ที่บูธของ Ford นะครับ โอ้โห ดูแล้วเนี่ยมีสวยๆ หลายคันเลยนะครับ มีไฮไลท์เด็ดๆ หรือว่าคอนเซปต์ของบูธนี้เป็นยังไงฮะ ไปฟังจากปากผู้บริหารครับ
ปีนี้ Ford ยังพร้อมนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอยู่เสมอ พร้อมสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถยนต์ในไทย ผ่านการเปิดตัวรถยนต์รุ่นพิเศษ ขอเชิญทุกท่านสัมผัสตัวจริงของ Ford Everest Sport Special Edition Line Up ใหม่ตัวล่าสุด Ford Everest ที่ผสานดีไซน์สปอร์ตเข้มดุดัน และสมรรถนะการขับขี่เหนือชั้น และเทคโนโลยีล้ำสมัยในราคาคุ้มค่า มาในราคา 1,619,000 บาท อัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0.99%และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง นอกจากนี้ Ford ยังจัดเต็มไลน์อัพรถ Ford Ranger กระบะ 4 ประตู ขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่เป็นตัวจริงเรื่องความแกร่งและดุดันในทุกเส้นทาง ทั้ง Ford Ranger Raptor กระบะสมรรถนะสูง DNA Ford Performance Ford Ranger Wildtrak ที่มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ V6 นอกจากนี้นะครับ เรายังมีโปรโมชั่นสุดเร้าใจสำหรับรถยนต์รุ่นยอดนิยมในปัจจุบันอีกด้วย ทั้ง Ford Ranger XLS กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ ราคาพิเศษเพียง 799,000 บาท Ford Ranger Raptor เครื่องยนต์ดีเซล 2 ลิตร ราคาพิเศษ 1,699,000 บาท Ford Everest Trend ราคาพิเศษ 1,249,000 บาท Ford Ranger Wildtrak เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 ดอกเบี้ยพิเศษ 0%นะครับ ฟรีเงินสนับสนุนอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มขึ้นอีก 50,000 บาทด้วย และขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านมาเยี่ยมชมรถ Ford ได้ในงาน Motor Show ครั้งที่ 46 และที่ผู้จัดจำหน่าย Ford ทั่วประเทศตลอดระยะเวลาช่วงการจัดงานครับ
สาวกของ Ford นะฮะ แวะมาดูคันจริง ๆ ได้นะฮะ กับรถของ Ford ที่จัดเต็มในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับ